นี่มาถึงแล้วนะคะ
ไข่ไข่ไข่
สวัสดีค่ะ
มันมีทั้งขาวทั้งเหลือง
ไข่
นี่
เลย
โอ้นี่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 โอ้
นี่ มันจะเหมือนเห็ดไข่มันจะเห้มือนเหมือนอ่า
โอ
ไข่ที่นี่เลยเนาะนี่
เออ
อื
ออกมาแบบนี้
นี่
ม
อ่า
ไข่เห็ดละโงก
นี่แล้วก็ทิ้งไว้นะ เอฟ ซี
ยาเก็บเห็ดละโงกแล้ว
โอ้
ได้เยอะมากเลย
แล้วก็เราก็เอามาเหมือนเก่า
นี่ก็เอาเก็บไว้ ทิ้งไว้
ทิ้งไว้เหมือนเดิม
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก ร้อนหน้าก็ขึ้นอีก
โอ้โห
เดี๋ยวรอบหน้าก็มันก็จะมา
ได้แกงหนึ่งเลยนะเนี่ย เก็บแล้ว
อ่ะ เลย
อืม เมย์
หาอีกไหมอ่ะ จะมีเปล่า
มันมีอยู่คนเดียวหาให้
มีต้องมีแล้ว
เจอไหมเห็ดเพาะ
อ๋อพี่เมย์มาดูแล้ว
มามาน้องเมย์
อ้าว
ก็ว่าทำไมไม่เก็บไปเลยเพราะว่ามันออกอยู่สองสามรอบ
น้องเมย์บอกว่า
ค่ะ
ถ้าจะเอาเชื้อก็เอารอบสุดท้ายก็ได้
รอบสุดท้ายก็ปล่อยไว้เลยเนาะ
น้องเมย์บอกว่าย่าไปเอาที่ขอนนะมันมันมันฝังอยู่ในจริงๆ
ใช่ใช่
อ
ด้วย
บอกย่าเมื่อสองวันก่อน
ืม
สองวันก่อนว่า
แล้วว่า ให้หงายไม้ขึ้นนะเพราะว่ามันจะอยู่ใต้ไม้
ให้เอาไม้ขึ้น
อืม
แล้วมันอยู่ใต้ไม้จริงๆด้วยเมย์
อืม
ใช่ถ้า
มันอยู่แบบนี้แหละ
ถ้าไม่ถ้านอกไม้อะมันไม่ขึ้นแต่มันจะขึ้นใต้
ใช่มันอยู่ไม้ในไม้นี่มันทับไว้เนาะ
หญ้านี่ก็ไม่ต้องเอาออก แล้วก็ดินก็ไม่ต้องเอามาใส่ให้มันอยู่แบบนี้แหละล้อมรั้วไว้
อยู่แบบนี้ไปเนาะ
มันก็จะขึ้นทุกปีทุก
ธรรมชาติของมัน
มันจะออก
ปี
อืม
ออกแบบว่าออกเต็มเต็มสองรอบแล้วนอกนั้นก็จะออกทีละสองสามดอก
อืม ค่ะ ถ้ามันออกน้อยเราก็เอาไว้เนาะ
อ๋อ
แต่ว่าทุกปีเมย์ก็เก็บหมดนะมันก็ออก ตลอดนะป้าดา
ได้เรื่อยๆเนาะ
อ๋อมันมีเชื้ออยู่
อืมมันมีเชื้อของมัน
เรื่อย
มันกรุบกรุบดี
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามัน
แล้วถมนี่นี่ไง
อืม
มันมันจะเป็นถ้ามันมันนี่จะมีแมงอันนี้ด้วย
อ๋อ
นั่นไงมันไข่อยู่นั่นไง
มันจะอยู่ธรรมชาติของมันมันจะอยู่คือดินสมบูรณ์มากที่มันมี
อืม
แมลงอันนี้
กิ้งกือ
กิ้งกือกิ้งกือกิ้งกือแดง
คือมันอยู่ใช่ คือกิ้งกืออยู่แบบนี้มันจะเป็น แบบ ดินนี้ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไร
ครับ
อืม
มันจะอยู่
อ๋อ
พื้นที่ไม่มีสาร
คือ
ไม่มีสารเคมี
เคมี ใช่
กิ้งกือนี่มันมากินเห็ดเนาะยาก
จะอยู่
โอเค
ละเอียดรอฝน
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวรออีกรอบนึงเนาะ
ฝนหนึ่งปุ๊บ
ค่ะ
แล้วก็ร้อน
ถ้าฝนน่ะมาไม่เจอนะอีกวันหนึ่งต้องให้มันร้อนจะจะออกเลย
อืม อืม ใช่
เมื่อวานนี้มันร้อนทั้งวันไง ร้อนอบอ้าวจน
ใช่ มันจะออกแบบว่าตอนตอนร้อนหลังฝนมันจะออก
ว่าแล้ว
ใช่
ทันทีเลย
เมื่อวานนี้ย่าได้เห็ดผึ้งเลยเนาะ
เห็ด
ที่ย่ามาเก็บนะมันเพิ่งขึ้นเมื่อเช้านี้เอง มันฝัง
มันเพิ่งขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยค่อยมาเบิ่งอยู่ได้เมื่อวานมันไม่ได้เจอ
มัน มันไข่อยู่แล้วมันยังไม่โตไข่มันนะมันไข่อยู่แต่มันยังไม่โต อ๋อพี่เหน่งหาแล้วตอนนี้
<laughs> หาต่อ
<laughs>
หาต่อ
ไม่เจอแล้วหมดแล้ว
อันนี้ก็เรียกหญ้าอะไรไม่ได้
หมดแล้วเนาะ
เพก
หญ้าพริก
อืม ถ้ามันขึ้นจริงๆเดี๋ยวท่วมหัวผมได้ป่าเพ
โอ้แต่ว่าได้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่
กนี่นะ
ได้เยอะเลยนี่แกง
อืม
นี่นะ เอฟ ซี ทำปกปัก
โอ้เยอะ
มันจะออก
ได้หนึ่งแกงพอดี
ถ้ามันออกตรงไหนมันก็จะออกประจำเนาะ
ออกประจำ
ปีไหนปีไหนมันก็จะออก
แต่ตรงนู้นนะเนาะฝั่งนู้นน่ะมันเขาไถปลูกมันแปลนแล้วแล้วมันเลยไม่ออกเลยเนาะ
ขอดินใหม่ไปถมเขา
จะมีเห็ดถอน
มัน
โอ้ย
มันอันนี้ได้
นี่ต้องคิดแต่ละโง่
ได้แกงเห็ดแล้วนี่
มีเห็ดเผาะด้วยเมย์ปีนี้
มันมีเห็ดเผาะด้วยมี
เนี่ยหนึ่งดอก โอ้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่เห็ดเผาะดำนะ
เห็ด
เผาะขาว
เห็ดเผาะขาว
เห็ดเห็ดเพาะ
ไม่กินเห็ดเผาะสำลีเหรอ
เห็ดเขาบอกว่าเห็ดเผาะเห็ดเผาะหนัง
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนัง
เห็ดเผาะหนัง
ตรงข้างในไม่มีเหรอย่า
ไม่มีได้สองดอกอันเจ้าสองเสียบ กินไปแล้ว
กินแล้วก็เป็นลมเลยเหรอ
กินก็เป็นลมเมื่อวาน
ฮะ
กินแล้วนอนมาแง่งอยู่อ่ะป้าแตนมันเป็นอะไร
มันกินเห็ดเพาะบ่
มันกินเห็ดเผาะมันก็นอนตาก
อ้าว
ไป
ไปยะเอาไป
แกงแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
แกง
เราก็ไปนำไปแกงนะคะ
นำไปแกงแล้ว
ตอนนี้ย่าจะแกงเห็ดแล้ว เห็ดละโงก
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะที่ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เออไหนที่ค่อยถ่ายช็อต
ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะเอฟ ซีทุกท่านนะคะ
เราก็จะเร่งของหนักเยอะนะคะ
ภารกิจนี้นะคะ ภารกิจนี้ที่
ไปเดี๋ยวเราไปทำ
ลุงช่างให้ทำ ที่รับมานะคะ ก็มาชวนน้องปุ๊มาช่วยนะคะ ไม่ได้ทำคนเดียวไม่ไหว
ต้องไหว
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
กินหมักตะกบดูสิ
มาตะกบหวานหวาน
เรากินหมากตะกบก่อนไม่ได้อย่าเพิ่งทำ
อืมกินเลยกินเลย
แป๊บนึง หาก็กินข้าวอิ่มมาแม่บ่เจ้า
หวาน ค่อยเพิ่งกินข้าวอิ่ม
หายให้จะไปหาเห็ด
ให้มันย่อยก่อนบ่
อืมไปกินมันเลย
โอ้ยกินผลไม้ก่อนนะคะเจ
ผลไม้ป่า
อืม
ก็จะบบักนะ ปิวไปโดน ไปตั้มไม่ไป ตั้มไม่ตรง
อืม ไป
ไม่เห็นอะไร
ชึบ
โอ้ยมันสิได้
ได้
โอ้
จะเบิ่งเด้อ
เบิ่งดูอีกที เบิ่งไม่ด่าแล้วสิพา
ไปสิเฮ็ด ไปสิเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้ แล้วเจ้าว่ามันสิเห็นอะไร
ฮะ
ป้าต้อง เอาคุดคุดนะ
เดี๋ยวนี้ละ
ป้าบ่ได้ใส่ถุงเท้าห้อยขาจ้ะ ก็แล้วว่าเจ้าสิคุดใส่อันนี้
ฮะ
คุดใส่อัน
คู
ก็จะคู่อะไรคอยยกเท
คูดใส่คูกะคูดคูดใส่นี่ก่อน
ป้า เอฟ ซี ไม่ด่าเราเก่ง แต่ยังว่าคนเฮามันถนัดบ่คือกันไม่ด่าแล้วก็ถนัดลูกถนัดฝังถนัดกับดินกับดอน
อืม
เฮ็ดเก่งบ่แม่ดา
แม่ถิ่นจะเก่งเถอะหรือ
บ่แม่นเฮ็ดแนวกิน
อ๋อเฮ็ดให้กินบ่
เฮ็ดเป็นบ่เจ้า
เฮ็ดเป็นอยู่แต่เฮ็ดกิน
ไปเฮ็ดกินเองแม่นบ่
เฮ็ดกินกับลูกกับเต้าแต่พอได้อยู่ แต่เฮ็ดกินหลายคนอยากมาถึกปากเขา
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดขายเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดเป็นบ่
บ่ บ่เคยเคยแต่ขาย ขายไก่ย่างขายตำบักหุ่งขาย
อ่าขายตำบักหุ่ง
ขายลูกชิ้นขายน้ำ
ขายตำบักหุ่งคือบ่เคยตำสู่ข้อยกินจ้ะ
เอา ข่อยย่านมันเจ้ากินบ่ได้มันแซ่บโพด
ว้าวก็ว่าแม่ค้าขายตำบักหุ่งเนาะ
ขายได้ ขายหน้าโรงเรียนเด้กกตูมน่ะ
ขาย จักบาท
ข่อยก็นั่งรถเข็นไป โอ้ย เอฟ ซี เห็นข่อยอยู่บ่ข่อยเฮ็ดเวียกอยู่นี่
มันก็เห็นพี่จังเห็นแต่
โอ้ย บ่เห็นอีหลีล่ะเห็นแต่ดินแล้วเนาะ
เออบ่เป็นหยังเห็นมาเบิ่งซ่อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี
มาเบิ่งซ่องข่อยก็ได้
กดให้ข่อยได้เด้อ นี่ ข่อยน่ะนั่ง ขุดดินน่ะข่อยถนัดอยู่เด้อ
แล้วแล้วไหนต่อบัดนี้จะขายครกจักบาท
ฮะ
ขายครกจักบาท
โอ้ยครกละสิบบาท
ขายอยู่หน้าโรงเรียนกกตูม
เออหหุ่งกับหุ่งเจ้าของ ซื้อแต่ผงชูรสปลาแดก
อืม อืม
มังนาวก็เอาแต่ต้นของเจ้าของ
อืมก็บ่ได้ลงทุนหลาย
ขายน้ำก็ขายแก้วละห้าบาท
อืม
ก็พอได้อยู่ มื้อละร้อยสองร้อยอยู่พอได้อยู่ได้กิน
ฮ่า เป็นแม่ค้าก็เป็นโอ้ได้หลายอาชีพได้นี่เนาะ
เอ้ยขายตูดไก่
เอาลองลงมาเบิ่งดูมันสินะบ่
ขายตูดไก่ไม่ละสิบบาท
ไปลองลงมาเบิ่งดู
ฮะ เอาเจ้างัดบัดนี้
บ่ข่อยบ่งัดข่อยสิยกรถแล้วเจ้าออก
เอาก็นั่นละก็เจ้างัดนั่นละ
งัดรถนี่
เอออันนึงสอง
ฮะเต็มละ
เออ นั่น
ซ้ำนี่ก็เอาไปได้แล้วแม่ดาเอาเกียร์เกียร์มาหนู
เนาะไปที่หน่อยเนาะ หึ
เกียร์มันนี่เกียร์กี่ดิ
บ่ต้องบ่ต้องให้มันหนักตรงนี้แหละมันยังเบา
บอกเกียร์มันน้อยนึงมันกึ่งกันแล้วมันจะยกออกไปนี่
นะ คันมันหนักข้างพี่มันหาสิยกบ่ไป
เอาลองเบิ่ง
เออ
เขาเห็นแล้วเหรอ
เออนั่นล่ะมันก็เบาแล้วไป
เดี๋ยว บ้านนี้เห็นไรเอาเสียมเอา
เอาเสียม
ผูกขึ้นทำไมเจ้าก็ถือแล้วโทรศัพท์
เอาเสียมขึ้นคู่ขึ้นไป
กระเป๋าเงินล้านเท่าเด้
เอากระไพ่เอาของไพ่ของมันเด้อ ได้ไหวไหมปุ๊
ไว้
อ่าถ้าไหวก็โอเค
ได้ บ่นักปานใดพอดี
เอาไปที่ละหน่อยเอาเนาะ
โอเคพอ สต็อปเหรอ
อืม
เออ
ไป
ต่อ
ไหวเนาะ
ไว้ไว้ มื้อเช้า